ตั้งสติครับ ถ้าวันไหนคุณเห็นตัวเลข 4,200 หลุดลงมาต่อหน้าต่อตา วินาทีนั้นคนทั้งตลาดจะกรีดร้อง รายย่อยจะเทขายหนีตายเหมือนโลกจะแตก แต่นั่นคือวินาทีที่เศรษฐีจะเกิดขึ้นใหม่ครับ จดจำ3สิ่งนี้ให้ขึ้นใจแล้วทำทันที ข้อที่ 1 หยุดมือที่กำลังจะคัทลอส ถ้าคุณถือทองคำแท่ง การขายตอนตกใจคือการมอบเงินให้เจ้ามือฟรีๆ จำไว้ว่าทองคำไม่มีวันล้มละลาย ข้อที่ 2 เช็คกระสุนเงินสด นี่ไม่ใช่เวลามานั่งเสียใจ แต่เป็นเวลาควานหาเงินสดทุกบาทที่คุณมี เพราะของดีราคาถูกกำลังกองอยู่ตรงหน้า และข้อที่ 3 สำคัญที่สุด รอสัญญาณ rebound อย่าเพิ่งเอามือไปรับมีดที่กำลังร่วง รอให้กราฟนิ่ง สร้างฐานแล้วค่อยเข้าเก็บเงียบๆ วิกฤตคือเครื่องมือคัดกรองคนรวยครับ ใครที่พร้อมช้อนของถูก พิมพ์ว่าพร้อมไว้ในคอมเมนต์ ให้จักรวาลรู้ว่าคุณคือนักล่า ไม่ใช่เหยื่อ